คะ แล้วฟันมันหายไปไหนอะคะ
ไม่รู้
ไม่มีฟันทั้งปากเลยเหรอ อ้าวแล้วแม่ไม่มีฟัน แล้วมันหายไปไหนอะคะ
ไม่รู้ อยู่ก็มาร่วงมาหายไปไหนหมดนะ
อยู่ดีๆฟันหาย อ๋อตายละ <laughs> แล้วจะกิน
มันร่วงไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้
แล้วจ๊ะล่วงไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหรอ ไม่ใช่แช่น้ำไหมล่ะจ๊ะ
ฮะ
ไม่ได้แช่น้ำไหมล่ะคะ
ไม่รู้ ไม่มีเหลือเลย
โอ้โห ฟันไม่มีเหลือเลย อยู่ดีๆล่วงหายไปเลยเหรอคะ คุณ
ทำไมอ่ะ
ทำยังไงดีล่ะเดี๋ยวหนูต้องหาสิว่ามันอยู่ไหนนะฟันแม่เนี่ย นั่นแน่นั่นนั่นแน่นั่นนั่นแน่นั่นนั่นแน่แล้วนี่อะไรจ๊ะ แล้วนี่ฟันใคร
นี่
แล้วนี่ฟันใครล่ะคะ
ใส่ได้ไหม
จะใส่ไปไหนคะ
ใส่แล้วฮะ
จะใส่ไปไหนคะ
ไม่อะ
ฮะ
จะลองใส่ดูได้เปล่า
อยากลองใส่ก็ลองสิคะใช่ของแม่หรือเปล่านะ โอ้โหโอ้โห
อันนี้ข้างบนใช่ไหมฮะ
อันไหนข้างบนอ่ะยังแช่น้ำยาไว้นะเนี่ยอ่ะ อ่ะเหอะอ่ะ มันตรงกระดาษไปไหนหมดอ่ะ อย่างนี้มีหรือยัง ใช้ได้ยังกระดาษเช็ดปากอ่ะ
ใส่ข้างล่างนี่เจ็บ
เหรอจ๊ะเจ็บตรงไหนอะจ๊ะ
อันที่ใส่ข้างล่างเจ็บ
เหรอ เดี๋ยวต้องไปให้เขาทำดูเช็ดปากให้เรียบร้อยค่ะ ตกลงไม่ได้หายใช่ไหมฟัน แช่น้ำไว้จ้า
ไม่ได้ ใส่นี้ได้นะ
ใส่ได้สิจ๊ะ ยิ้มให้กล้องนี้สวยไหม กับไม่มีฟันอันไหนสวยกันไม่รู้เนอะ นะจ๊ะไหนถอดฟันดูสิลองถอดฟันใส่มาสิแล้วยิ้มให้คนดูสิคะ ถอดไม่ออกอ่ะ แล้วยิ้มสิจ๊ะ อันไหนสวยกันเนี่ย หนูชอบอันนี้น่ารักดีเหมือนเด็ก <laughs> เนี่ยคนดูทั่วโลกเลยจ้ะแม่สวัสดีสิคะคนดูทั่วโลกบอกว่าแม่ยังแข็งแรงอยู่
ยังแข็งแรงอยู่แต่ฟันไม่มี
จ้ะ <laughs> แข็งแรงแต่ฟันไม่มี
ฟันมันหลุดไปหมดแล้ว
<laughs> จ้ะอวยพรให้สิคนที่เขาดูแม่เนี่ยเห็นแก้วเขาโทรมาบอกว่าคนดูทั่วโลกเลยเขาบอกว่า เขาคิดถึงแม่ อวยพรเขาหน่อยสิคะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญตลอดชีวิตนะคะ
ค่ะ
ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ
ขอให้ไม่มีฟันเหมือนแม่นะคะ ดีไหมคะ
ดี
<laughs> ได้จ้ะนะอ่ะนอนจ้ะค่อยๆนอนอย่านอนหมอนสูงนะจ๊ะโอเค เห็นไหมหนูชอบอย่างนี้มากกว่ามีฟันแล้วมันเหมือนสาวหนูชอบแบบแก่ๆอย่างนี้เหมือนเด็กนี้อะตุ้งกุ้งกิ้งอะตุ้งกุ้งกิ้ง <laughs> บายบายค่ะบายบาย นอนก่อนนะคะ
โอ้ยกอดกันแน่นเลย ชอบสิ่งก็ ทวงไป นองก็นั่น กอดที่ไหนแล้วโอ้ย เฮ้ยไอ้คนเนี้ยน่ะนอนดูสิดูเฮ้ย เฮ้ย กอดกันแล้วแน่นแน่นโอ้ยตายแล้ว เฮ้ยกอดกันน่ากลัวจังเลย เอ้ยโอ้ยเอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยดูขึ้นเข่าอีกขึ้นเข่าอีกเอา เอาแขนก็ โอ้ยตาย
เดี๋ยวแม่จ๋า แม่จ๋า
โอ้แม่ไม่ไหวแล้วคู่นี่มันเก่งทั้งคู่เลย โอ้โห
เดี๋ยวก็ติดคอหรอกเอ้าเดี๋ยวก็ติดคอหรอกแม่จ๋าใจเย็นๆ
ตลบไปแล้วไอ้บ้าเนี่ย คนที่ชนะโอ้โห ชนะสูงยกมือสูงเลย ชนะเก่งเก่งเก่งเลย
แม่จ๋า
โอ้ยสงสารมันเอ้ยเหนื่อยจะตายก่อนเลย
โอ้ยแม่จ๋าฟังหนูหน่อยฟังหนูหน่อยฟังหนูบ้าง
ฮะ
แม่จ๋าแม่ชอบดูมวยเหรอคะ
ฮะ
ชอบดูมวยเหรอคะ
ไม่รู้
<laughs>
ไม่รู้
เห็นดูมวยที action เยอะเหลือเกิน หนูนั่งทำงานอยู่เนี่ยอะไรโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหนูก็เป็นอะไร
โอ้ย โอ้ยเหนื่อย ดูมันแล้วเราก็เหนื่อย จะเชียร์มันเราก็เหนื่อย ไม่ไหวอ่ะ
แม่ขาเวลาแม่กิน
น่าสงสารมันอ่ะ
จ้ะแล้วเวลาแม่กินอะไรนะคะแม่อย่าตะโกนนะอย่าโอ๊ยโอ๊ยพอดีติดคอกันพอดีนะเวลาถ้าดูก็ดูกินก็กินนะจ๊ะไม่ใช่กินไปแล้วโอ๊ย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 พอดีติดคอตายพอดี นะจ๊ะ โอเคค่ะ
เอากัน
ไม่ได้ฟังเราเลยเอา
เอาจบเลย
เด็กบ้านเนี้ยดื้อไม่ยอมทานผักทานเนี่ยคือต้มให้เละเลยค่ะพอต้มให้เละเสร็จมาตำอีกนะ เอามาตำ เนี่ยผักเผือกไม่ยอมทาน ตอนเด็กๆกันนะบังคับให้เราทานผักพอโตขึ้นน่ะตัวเองไม่ทาน นี่ แล้วเดี๋ยวก็ ตำก่อนแล้วเดี๋ยวไปผัดกับหมูเอาให้เละเลย เนี่ยดูสิคะ ไม่ทานไม่ได้ไม่ทานไม่ได้ กระเด็นกระดุยกระดุยกระดุยกระดอน อ่ะเสร็จแล้วพี่ก็จะมาผัดกับหมู แม่ดื้อจริงๆเตาเนี่ย ดื้อเหมือนเด็กที่บ้านนี่เลย เฮ้ย เฮ้ยตกใจหมด เนี่ยเตรียมหมูไว้หมูก็ต้องหั่นแบบบางๆมากๆเลยค่ะ กับข้าวก็ทำให้เป็นก็เอาเท่าที่ได้นะ เอาให้น้ำหมดกันเดี๋ยวมันระเบิดใส่หน้า โอเค ใช่ไหมคะ นี่นะ หมูไข่ใส่ลงไป แล้วก็เดี๋ยวผัก ที่เราตำเสร็จเนี่ย เอาผักใส่ ตักผักมาใส่ กระเด็นใส่หน้า แล้วก็ เอาซีอิ๊วหวานหน่อยแล้วกัน ใช่ไหมหอยนางรม ใส่ไปหน่อย ทุกอย่างต้องเปื่อย ถ้าไม่เปื่อยไม่ได้ไม่ยอมทาน โอ้ยทำไมมันกระเด็นอย่างนี้นะ ตอนนี้ผักก็เละแล้วค่ะ ถึงจะไม่น่าทานแต่มันมีประโยชน์มันต้องตำให้ละเอียด นะผักจิ้มลงไปก็ทำไมมันร้อนอย่างเงี้ยเขาทำกับข้าวกันยังไงเนี่ย นี่ ผักเห็นไหมแล้วก็มีหมู และอันนี้ไม่ใช่ทานเองนะต้องป้อนนะคะต้องบังคับให้ทานนะคะไม่บังคับไม่มีทางแล้วค่ะ เด็กๆอ่ะเนี่ยต้องกินผักนะมีประโยชน์นะลูกนะ พอโตขึ้นตัวเองไม่ทาน แล้วเนี่ยเดี๋ยวใส่ข้าวเนี่ยคืออาหารถึงจะไม่สวยแต่อุดมไปด้วยโปรตีนทั้งหมดอ่ะ
กินยาก่อนนอนจ้ะ กินปั๊บ
หลับปุ๊บ
ปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บ
ปั๊บปั๊บปุ๊บ
หลับปั๊บ
หลับปั๊บ หนึ่งเม็ดเหรอ
สามเม็ดอะ ขอบใจจ้ะ
กินปั๊บ
หลับปุ๊บ
ปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บ
ปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
หลับปั๊บ
มันแน่นอะ ขอบคุณมากนะแจ็คกี้เดี๋ยวแม่จะทานให้หมดเลย
อ้อยก็จะทานให้หมดเลยขอบคุณมากจ้ะแจ็คกี
ขอบคุ้ณค่ะ
เขาอร่อยมากแม่แจ็คกี้ทำอะไรอร่อยหมดทุกอย่าง
นะ
นะฮะเพราะฉะนั้น
นั่นสิน่ากินจะตายไหมเนี่ย
เราแบ่งคนละหนึ่งกล่องแม่หนึ่งกล่องหนูหนึ่งกล่องห้ามแย่งกัน
อ๋อใช่
<laughs>
ใช่ เป็นไงลูกช่วงนี้ขายดีไหม
เออช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีแม่คนซื้อน้อยลงเยอะอือหือ
ว้า คุณน้อยมันได้เงินเราก็หาได้น้อยมันก็แย่หน่อยนะ
อืม
ก็ต้องทนเอาไปตามธรรมชาตินะ
อือหือ
มีท่านมีเท่าไหร่ก็ใช้ไปทำไมตามยถากรรม
จ้ะ อันนี้ก็ไปถวายพระก่อนนะ
แค่นี้นี่แค่นี้ขายได้แค่นี้แล้วก็นับว่าดีแล้วนะ
จ้ะ
ไม่อดนะไม่อดตาย
อืม
มีซื้อบ้างขายบ้างอะไรเนี่ยตามธรรมชาติเนี่ย
จ้ะอืม
แก่แล้ว
อือหือ
ดีกว่าอยู่เปล่าๆลูกทำเงินไว้ไปกินไปวันวันหนึ่ง
<laughs> เรียบร้อยจ้ะอ่ะ
ในมือแค่นี้ก็ไม่ใช่น้อยนะก็ได้หลายตังค์เหมือนกัน
จ้ะ จ้ะ